ไม่ต้องขอใครครับเพราะว่า
อ่าครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับอ่าวันนี้นะครับ
สิ่งที่สำคัญ สิ่งเรื่องของ สิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานั่นคือ
ผมอาเหลงหรือโค้ชเหลิมนะครับ
เรื่องของ เทคโนโลยี
อาจจะนำเพื่อนๆนะครับอ่ามาพบธุรกิจแห่งโอกาสนะครับลอง
เรื่องของอินเทอร์เน็ตเรื่องของมือถือที่วันนี้ทุกคนนะมีมือถือกันทั้งนั้นเลย
ฟังดูนะครับ
ไม่มีใครที่จะ
อ่า การประหยัดเน็ตแล้วสร้างรายได้นะครับวันนี้มาไลฟ์สดให้ดู
ไม่ใช้มือถือในยุคนี้ไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่นะครับวัยเกษียณทุกคนใช้มือถือหมดเพราะทุกคนต้องปรับตัวเข้ากับกระแสโลกที่มันกำลังเปลี่ยนไปด้วยเทคโนโลยีและเราก็อยู่ในเขาเรียกว่าเทคโนโลยีธุรกิจที่มันเป็นเทคโนโลยีที่มาเปลี่ยนโลกครับวันนี้เราโชคดีมากๆครับเรื่องของนะครับสิ่งที่มันทำให้ผมเห็นแล้วว่าที่นี่ทำง่ายเพราะทุกคนใช้มือถือทุกคนมีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าโทรค่าเน็ตทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้และเรามีเครื่องมือก็คือหัวเจาะในการที่จะช่วยพวกเราทุกคนครับให้ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับที่มันจะต้องจ่ายแล้วในอนาคตไม่ว่าวันนี้หรือวันหน้าก็ต้องจ่ายแต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นครับเรา
นะครับ โอเค
สามารถเปลี่ยนค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยเป็นรายได้และก็เป็นรายได้ที่ไร้เพดานครับนี่คือสิ่งที่ผมมองเห็นแล้วว่าเออการที่เรานะครับแต่ก่อนเนี่ยนะครับเราทำงานนะครับเป็นพนักงานประจำนะครับเงินเดือนของเราเนี่ยเราไม่สามารถกำหนดได้นะครับนะครับเขา เราเรียกว่าเราเรียนมานะครับหลายสิบปีนะครับนะเพื่อที่จะได้ปริญญานะครับแต่สุดท้ายแล้วนะคุณค่าของเราราคาของเราเนี่ยถูกกำหนดนะครับจากนายจ้างนะครับเดือนละหมื่นสองหมื่นสามหมื่นนะครับกว่าจะขึ้นไปแตะสี่หมื่นห้าหมื่นหรือว่าเดือนละแสนได้เนี่ยแทบลากเลือดนะฮะแต่ที่นี่ครับผมสามารถทำให้พวกเราทุกคนครับประสบความสำเร็จมีรายได้หลักหมื่นหลักแสนนะครับรายเดือนเนี่ยนะครับที่หลายๆคนต้องการมีความฝันไว้ว่าอย่างน้อยเนี่ยสามารถสร้างรายได้เดือนละแสนต่อเดือนเนี่ยนะครับเป็นขั้นต่ำนะฮะแล้วก็เป้าหมายคือรายได้เดือนละล้านเนี่ยครับนั่นคือสิ่งที่ ที่นี่ครับสามารถทำให้เราได้นะครับสามารถให้เราได้แบบง่ายๆวันนี้เราจะเห็นนะครับผู้นำของเราหลายๆท่านนะครับที่สามารถนะครับพิชิตนะครับตำแหน่งนะครับรายได้หลักแสนนะครับในระยะเวลาอันรวดเร็วครับนะครับ หนึ่งเดือนบ้างนะครับสิบวันบ้างนะครับสองเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนบ้างหนึ่งปีบ้างก็มีครับนะครับเห็นหรือเปล่าครับว่าธุรกิจที่นี่ครับไม่ได้จำกัดเขาเรียกว่าไม่ได้จำกัดอายุเพศวัยการศึกษานะครับเขานะครับธุรกิจนี้เขาคัดคนที่มีวิสัยทัศน์มีแนวคิดมีทัศนคติที่เขาเรียกว่าต้องการที่จะใช้ศักยภาพของตัวเองครับให้เต็มที่ครับไม่ต้องขึ้นอยู่กับใครมากำหนดครับเพราะฉะนั้นครับที่นี่จึงเป็นแหล่งที่จะช่วยเหลือนะครับพวกเราทุกคนครับให้หลุดพ้นจากความยากจนและเราจะมาเป็นเศรษฐีนะครับเขาเรียกว่าเป็นเศรษฐีรุ่นแรกของของตระกูลก็ว่าได้ครับและก็เป็นธุรกิจที่มันสามารถช่วยเหลือผู้คนได้ทุกระดับไม่ว่าจะเป็นขอทานยันเศรษฐีนะครับคนยากไร้นะครับยันรัฐมนตรีครับก็สามารถเข้ามาเป็นหุ้นส่วนมาสร้างรายได้นะครับจาก แพลตฟอร์มธุรกิจของ ไอ ที เอส ได้และวันข้างหน้าครับแพลตฟอร์มของเราครับมันจะยิ่งใหญ่ครับกระจายไปทั่วประเทศและมันก็จะกระจายไปทั่วโลกครับนี่เราจะเข้าสู่ยุคที่เราเรียกว่ายุคศรีวิไลอย่างแท้จริงครับนี่คืออนาคตที่ผมมองเห็นจาก เทคโนโลยีของแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส ครับที่มันจะพัฒนาไปเรื่อยๆที่เปรียบเสมือนกับ Facebook เหมือนกับ ไลน์ เมื่อสิบปีที่แล้วครับเรายังไม่รู้จักครับแต่วันนี้นะผ่านมาสิบปีครับทุกคนใช้ Facebook ทุกคนใช้ ไลน์ หมดครับนั่นคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับ ไอ ที เอส ครับวันนี้ครับนะ ไอ ที เอส เพิ่งนะครับ ก้าวเข้าสู่เฟสที่สองนะครับเพิ่งสองปีเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นอีกห้าปีครับอีกสิบปีข้างหน้าครับเราจะเห็นครับมนุษย์เงินแสนมนุษย์เงินล้านขึ้นเป็นเหมือนดอกเห็ดครับและหนึ่งในนั้นครับนะจะเป็นพวกเราครับสี่สิบห้ารหัสจะเป็นมนุษย์เงินล้านสี่สิบห้าล้านคนแน่นอนครับที่นี่ครับบอกได้เลยครับว่าเรานะครับใครมาก่อนมาหลังไม่สำคัญครับอยู่ที่ใครเข้ามาแล้วศึกษาเรียนรู้ลงมือทำมีวิสัยทัศน์มีเขาเรียกว่าอดทนรอคอยความสำเร็จได้ครับคนนั้นก็จะประสบความสำเร็จเช่นเดียวกันกับผู้นำของเราที่บอกไว้นะครับว่าขอให้เราครับอดทนครับเพราะว่าวันนี้ครับความสำเร็จมันรอเราอยู่นะครับความสำเร็จเลือกนายครับวันนี้เรารอความสำเร็จเราได้หรือไม่หนึ่งปีสองปีสามปีสี่ปีห้าปีผ่านไปถ้าทำที่นี่แล้วเรามีรายได้ขั้นต่ำเดือนละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทมัน คุ้มค่าหรือยังครับกับการลงมือทำนะครับวันนี้เราทำงานมากันตั้งหลายสิบปีนับรายได้หลักแสนยังยากแต่ที่นี่ให้เราได้ง่ายๆเพียงแค่เราเข้าใจเพราะฉะนั้นครับวันนี้อยากจะฝากไว้นะครับเป็นภาษาอังกฤษแล้วกันว่า time and tide wait for no man เนาะเวลาและสายน้ำสายน้ำไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครนะครับเราไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้กับชาติหน้าอะไรจะมาก่อนกันผมนับผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาแล้วเนาะว่าเคยตั้งใจว่าเรียนจบปริญญานะครับอยากจะทำงานนะครับเลี้ยงดูครอบครัวนะครับเลี้ยงดูพ่อแม่ครับให้มีชีวิตที่สุขสบายครับแต่อย่างที่บอกครับสายน้ำไม่คอยท่าเวลาไม่คอยใครครับผมนะครับตั้งใจเรียนศึกษาเพื่อที่จะประสบความสำเร็จได้ใบปริญญาแต่วันที่ผมอยู่ต่างประเทศอยู่สหรัฐอเมริกาครับวันที่ผมกำลังจะจบเพียงแค่อีกสามเดือนครับผมจะกลับจากอเมริกาครับแม่ผมครับที่ป่วยอยู่ครับรอไม่ไหวครับท่านป่วยเป็น เอส แอล อี ครับโรค เอส แอล อี นะครับที่เราเรียกว่าโรคพุ่มพวงหลายๆคนก็น่าจะเคยได้ยินนะครับ อีกแค่ไม่กี่เดือนผมจะกลับประเทศไทยครับแต่โลกมันไม่มันไม่รอครับมันไม่รอครับชะตาชีวิตเวลาไม่คอยใครครับท่านจากไปก่อนที่ผมจะกลับมาไม่มีโอกาสแม้จะได้มาสั่งเสียกับแม่นะครับนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากทุกคนไว้นะครับว่าเวลาของเราครับมันจำกัดครับวันนี้ครับใช้เวลาของเราทุกวินาทีให้คุ้มค่าออกไปส่งต่อสร้างชีวิตของเราให้ประสบความสำเร็จเพราะคนที่รักคนที่อยู่ข้างหลังรอเราอยู่ขอให้ทุกคนเต็มที่นะเรามาเจอถูกที่ถูกเวลาถูกธุรกิจนะที่มันจะช่วยเหลือทุกคนครับให้ประสบความสำเร็จได้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนครับคนที่ มีเป้าหมายนะครับและลงมือทำอย่างไม่หยุดครับเราจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนและขอให้ทุกท่านนะครับนะครับออกไปส่งต่อด้วยหัวใจของการเป็นผู้ให้และหัวใจของความเบิกบานใครไม่รับไม่เป็นไรครับเรามาส่งต่อสิ่งดีให้กับพวกเขาวันหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้วเขาจะกลับมาหาเราเองครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่มาให้ความรู้และก็มาให้แนวคิดนะครับในการที่จะร่วมกันเดินทางไปสู่ความสำเร็จนะครับขอบคุณนะครับผู้นำขอบคุณทั้ง upline downline และก็ sideline ครับเราคือครอบครัวเดียวกันครับจับมือกันครับร่วมมือกันแล้วก็นำพาครับองค์กรของเราธุรกิจที่เป็นของคนไทยครับให้ดังไกลไปทั่วโลกและประเทศไทยครับก็จะเป็นประเทศที่บอกเลยครับว่าจะเป็นศูนย์รวมในการดึงดูดเงินครับเข้ามาที่ประเทศของเราและคนไทยของเราครับจะมีชีวิตที่ดีขึ้นจะเข้าสู่ในยุคที่เรียกว่าศรีวิไลเศรษฐกิจพอเพียงอย่างแท้จริงแน่นอนครับขอขอบคุณทุกท่านครับขออนุญาตคืนไมค์ให้กับ เอ็ม ซี สุดสวยของเราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะคะ ทุกทุกท่านเลย วันนี้เราอยู่ด้วยกันเหนียวแน่นมากๆเลย เช่นเดิมทุกๆวันเลยค่ะ สี่สิบเจ็ด คนก็คือ สี่สิบเจ็ด ล้านนั่นเอง <laughs> มีเสียงกรี๊ดตอบรับด้วยนะคะ ยืนยันค่ะว่า สี่สิบเจ็ด ล้านแน่นอนนะคะ โอเค ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ทั้ง guest speaker ของเรา ทั้งผู้นำที่ให้เกียรติมาบรรยายแผนก็คือโค้ชสวนอ้อยของเรานั่นเองนะคะ รับไมค์ตอบแบบว่าฉุกละหุกฉุกเฉินมากๆ แต่ท่านก็ทำเต็มที่มากๆเลยบรรยายแผนธุรกิจอย่างเข้าใจง่ายนะคะ เชื่อว่าทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะ เห็นทางออกกันแล้วเออ ไอ ที เอส ไม่ใช่แค่ทางเลือกนะคะ แต่นี่คือทางรอดค่ะ ทางรอดที่จะพาทุกท่านทุกคนรุ่งเรืองเฟื่องฟูไปด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะมาเรียมนะคะ ก็มีโอกาสนะคะ เป็นแขกรับเชิญในงานแต่งนะคะ อาจจะมีเสียงแทรกหรือว่าเป็นสัญญาณที่ทำให้ทุกๆท่านได้ยินเสียงไม่ชัดเจนไม่เป็นไรนะคะ เราไปต่อด้านดีเสมอ เออ วันนี้นะคะ อยากเรียกชื่อทุกๆท่านเลย เกรงว่าจะไม่ไม่ทันนะคะ ขอเรียกชื่ออย่างเดียวได้ไหมเอ่ย อยากเรียกชื่อค่ะ เพราะความสำเร็จเขาจะจำชื่อท่านค่ะวันนี้ท่านอยู่กับเราทั้งหมด สี่สิบแปด ท่านนะคะ สี่สิบแปด ท่านเข้ามาใหม่นะคะ มาคือคู่นี้นะคะ ก็เป็น สี่สิบแปด ล้าน มนุษย์เงินล้านทุกๆคนนะคะ จำชื่อตัวเองให้ดีนะคะ เดี๋ยวมาเรียมจะย้ำท่านอีกทีหนึ่งค่ะ ว่าท่านเป็นมนุษย์เงินล้านอย่างแน่นอน ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ ถ้าท่านไม่ออกไปไหน ถ้าท่านไม่ปล่อยมือเราค่ะ ท่านเป็นมนุษย์เงินล้านแน่นอน อย่าปล่อยมือผู้ที่แนะนำเรามาอย่า อ่า อย่าลืมคิดถึง ไอ ที เอส ทุกทุกวันทุกทุกลมหายใจค่ะแล้วท่านจะประสบความสำเร็จไปกับเราไม่มีใครสักคนที่จะปฏิเสธเราค่ะเพราะทุกคนต้องการลดรายจ่ายและทุกๆคนต้องการเพิ่มรายได้ทุกคนอยากเป็นคนรวยใช่ไหมคะวันนี้ถ้าเราอยากเป็นคนรวยนั่นหมายความว่าเราไปบอกใครเขาก็จะเชื่อเราค่ะโอเคโอเคขออนุญาตเลยค่ะมนุษย์เงินล้านท่านแรกนะคะโค้ชธีรวัฒน์นะคะโค้ชธีรวัฒน์โค้ชศิวนันท์ค่ะคุณลือยืนยงคีรีมาศค่ะคุณวีรพันธ์ค่ะโค้ชกรค่ะคุณน้องโจนะคะอย่า อ่าน้องโจนะคะน้องโจกฤษดาหมวกทองค่ะโค้ชลาเต้ค่ะคุณชายสายปังนะคะขอบพระคุณมากสำหรับการแบ่งปันในวันนี้นะคะคุณภูดิตค่ะโค้ชขนมค่ะคุณนายลบค่ะคุณตุ๊กสุกัญญาค่ะคุณพัสนีค่ะโค้ชตะพารวยค่ะโค้ชเปียกค่ะคุณประนอมค่ะคุณรินจงค่ะคุณนกน้อยค่ะคุณนกน้อยนะคะคุณสำเร็จสิริค่ะคุณภกามาศค่ะคุณธีรวัฒน์ค่ะโค้ชยารอจากประเทศอเมริกาค่ะคุณสมหมายบุญรักษาค่ะอ่ามาถึงคนนี้มาเรียนไม่รู้จะเรียกชื่อท่านว่าอะไรท่านใช้คำว่า ที ทู อาร์ นะคะ ซี อี โอ ค่ะแต่ไม่ทราบชื่อจริงของท่านต้องขออภัยนะคะท่านใช้คำว่า ที ทู อาร์ Top Up Tourist นั่นเองนะคะท่านเป็น ซี อี โอ อีกคนหนึ่งค่ะยินดีต้อนรับแล้วก็แสดงความยินดีค่ะท่านคือมนุษย์เงินล้านนะคะแล้วก็คุณสุวรินทร์ค่ะคุณชาติค่ะคุณน้องเมย์ค่ะคุณอินทาค่ะคุณสำราญค่ะพี่โค้ดพลพัฒน์ค่ะแม่เลี้ยงติ๊กของเรานะคะท่านทะลุเงินล้านไปเรียบร้อยแล้วคุณกิตติมาค่ะคุณกิตติมาค่ะคุณโค้ชวิเชียนค่ะโค้ชหมูค่ะโค้ชหมู Top Up Tourist ค่ะโค้ชพิเต้นัทนารีศรีกษรค่ะคุณกวิศราอ่าคุณรักกี้เกิลค่ะอ่าไม่รู้ชื่อจริงท่านนะคะท่านคือผู้โชคดีอีกท่านหนึ่งนะคะโค้ชออนพัฒสอนค่ะคุณบุษกลค่ะคุณสุดใจค่ะคุณมงคลนิกรพลค่ะโค้ช โค้ชพี่เฉลิมของเรานะคะก็เข้ามาด้วยโอ้โหท่านนี้นะคะมนุษย์หลายล้านแล้วนะคะมนุษย์หลายล้านค่ะจะเป็นมนุษย์พันล้านในอนาคตค่ะคุณวัศวัฒน์เมธาพิทยาพรค่ะเออคุณสำเริงค่ะคุณสำเริงนะคะนุ้ยนะคะนุ้ยนุ้ยอะไรต่อไม่แน่ใจนะคะคุณธนพงศ์ค่ะคุณ รณชัยค่ะคุณชวนศรีวนาค่ะคุณ ผู้วิเศษนะ มาแล้วมาเรียนแสดงความยินดีกับตัวเองนะคะอ่านภาษาอังกฤษออกด้วยคุณผู้วิเศษนะคะน่าจะไม่ผิดค่ะทั้งสี่สิบแปดรหัสนี้ค่ะท่านคือมนุษย์เงินล้านนะคะวันนี้มาเรียมตะเบงขอเรียกชื่อท่านเท่าไหร่นะคะมันจะไม่ใช่เป็นความจริงนะคะถ้าท่านไม่ตัดสินใจเชื่อตัวเองและไม่ตัดสินใจประสบความสำเร็จนะคะคำพูดของมาเรียมไม่มีความหมายนะคะแต่วันนี้มาเรียมอยากให้เสียงของมาเรียมค่ะเออเป็นเสียงจากสวรรค์นะคะเป็นเสียงจากสวรรค์แล้วสั่งให้ทุกคนนะคะไปร่ำรวยด้วยกันค่ะไปเป็นมหาเศรษฐีว่าที่อภิมหาเศรษฐีด้วยกันใน ไอ ที เอส ค่ะแล้วเราร่วมกันส่งต่อและแบ่งปันค่ะ กระเพื่อมกระพือให้ ไอ ที เอส ของเราขจรขจายรุ่งเรืองไปทั่วโลกกันเลยทีเดียวเออคนที่เรารักหลังจากนี้เขาจะไม่ลำบากอีกต่อไปค่ะประเทศไทยจะเป็นประเทศสยามเมืองยิ้มอย่างแน่นอนค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยมีความสุขโชคดีทุกทุกวันค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราเปิดไมค์ทักทายกันได้นะคะมาเรียมขออนุญาตปิดห้องเรียนณ เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านมากๆเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
ดี
ครับขอบคุณนะครับ
ค่ะขอบ
ทุกคนทุกท่านนะครับที่
คุณนะ
ผู้นำนะครับที่วันนี้ผมลบ ลบชื่อใครออกต้องขออภัยนะครับต้องขออภัยนะครับที่ลบชื่อใครออกนะครับก็สามารถเข้ามาใหม่ได้นะครับผมไม่สามารถรู้จักชื่อท่านโดยนามโดยเนมนะครับ บอกองค์กร downline ของคนทุกท่านนะครับที่ผมลบออกนะครับ คนที่ต้องการเรียนรู้สามารถเข้ามาใหม่ได้นะครับ คนที่ต้องการเรียนรู้นะครับต้องการเรียนรู้นะครับเข้ามานะครับเข้ามาได้เลยนะครับแต่ที่คนที่ไม่ได้ ต้องการจะมาเรียนรู้เนาะแต่ว่าชื่อมันค้างอยู่นะครับชื่อมันค้างอยู่อาจจะเป็นลายเก่านะครับที่ผมลบไปหรือว่าท่านใช้อยู่หรือท่านยังไม่ได้ใช้นะครับก็ขออภัยนะครับ ช่วยบอกต่อๆกันด้วยนะครับที่ผมลบนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับต้องการให้ทุกคนนะครับคนใหม่ต้องการเรียนรู้นะครับ โอเคนะครับช่วยบอกต่อๆกันไปนะครับที่ผมลบชื่อองค์กรของท่านออกไปนะครับที่ผมลบชื่อองค์กรของท่านออกไปนะครับไม่ได้มีเจตนาอย่างอื่นนะครับต้องการให้ทุกคนต้องการเรียนรู้เนาะ ใครที่นะครับที่ผมลบออกไปนะครับสามารถเชิญก็มาใหม่ได้นะครับบอกต่อๆกันไปนะครับ เราต้องเป็นคนที่คิดบวกนะครับ ต้องคิดบวกนะครับธุรกิจนี้นะครับสอนให้เราคิดบวกนะครับ มีอะไรที่ผิดพลาดไปนะต้องขออภัยนะครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะดูแลและเอาใจคนได้ทุกคนนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับเข้าใจตามนี้เนาะ ช่วยบอกต่อๆกันไปนะครับว่าที่ผมลบไปนะครับไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ เชิญเข้ามาใหม่นะครับเพราะว่าผมไม่ได้รู้จักเนมนะครับชื่อจริงชื่อปลอมชื่อเล่นชื่ออะไรอย่างนี้เนาะเราไม่รู้จัก ต้องขออภัยนะครับบอกต่อๆกันไปด้วยนะครับเชิญเข้ามาใหม่นะครับมาเรียนรู้กันโอเคนะครับปิดไมค์นะครับเปิดอ่า ออกจากกลุ่มนะครับไม่ออกจากห้องนะครับไม่ได้ออกจากกลุ่มนะครับออกจากห้องไปนะครับ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็ไปที่คฤหาสน์นะครับเจอกันที่คฤหาสน์เนาะเจอกันที่คฤหาสน์นะครับ
สวัสดีค่ะ เจอกันค่ะ
ขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เต้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับเชิญกันเข้ามาใหม่นะครับเชิญองค์กรท่านมาใหม่นะครับ มาเรียนรู้กันนะ แล้วบอกก็ว่าแนะนำนะครับเวลาแนะนำเข้ามานะครับเปิดอ่าเปิดลำโพงปิดไมค์นะครับแล้วก็เข้ามาเรียนรู้จริงๆนะครับ ตั้งใจมาเรียนรู้กันนะครับเพื่อประสบความสำเร็จด้วยกันนะครับ โอเคครับผมกำลังเตรียมตัวเดินทางไปคฤหาสน์นะครับเจอกันที่คฤหาสน์นะครับใครเจอกันก็ทักทายกันนะครับบางทีจำได้บ้างไม่จำได้บ้างนะครับต้องขออภัยนะครับเราไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ ต้องการให้ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จด้วยกันทุกคนนะ นะครับ โอเคนะครับออกจากห้องนะครับ ออกจากห้องนะครับไม่ได้ออกจากกลุ่มนะครับออกจากห้องนะครับเพื่อทำภารกิจเนาะ โอเคขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ เจอกันนะครับพี่ภูดิตนะครับ
ครับเจอกันครับขอบคุณครับ
<laughs> วันนี้พี่นพดลจะมานะพี่มาดูแลนะเผื่อผมดูแลไม่ทันนะครับ
อ๋อเยี่ยมเลยขอบคุณครับอยากจะไปแต่เช้าหน่อย
เขาแจ้งไว้เขาแจ้งไว้ว่าจะมานะไม่มาก็ไม่เป็นไรครับไม่มาเราก็ไปเยี่ยมได้นะครับ
ครับครับไปอยู่แล้ว
เออนะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอเค นะครับ บอกคุณป้าเติมนะครับป้าส้มนะครับใครที่เรา ดูแลเขาไม่ทันเนาะแนะนำกัน นะครับเราไม่ได้ ดูแลทุกคนเนาะ เจออะไรก็ทักทายกันครับ คุณตุ๊กนะคุณตุ๊ก สุกัญญา พี่ไม่ได้ดุนะ
<laughs> เปล่าค่ะ หนู หนูรักพี่วิเชียรตั้งแต่ วันแรกที่ได้คุยแล้ว หนู
โอเคขอบคุณค่ะ
อันนี้แทนคนอื่นไปแค่นั้นเองขอโทษทีค่ะ
จ้าไม่เป็นไรทักทายกันพูดคุยกันหยอกล้อกันได้ครับไม่เป็นไรครับเจตนาดีทุกอย่างเนาะบางทีเราเสียงดังนะครับเสียงดังไม่ใช่คนใจร้ายนะครับ คนเสียงดังใจดีนะครับต้องเข้ามาใกล้ๆนะครับเข้ามาใกล้ๆนะครับถึงจะรู้จริงนะครับเข้ามาใกล้ๆถึงจะรู้จริงเนาะ ขอบคุณนะเป็นกำลังใจให้กันครับทุกคนทุกท่านเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะ มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมได้ต่อสายตรงได้เลยแต่ถ้ารายนะครับอาจจะไม่ได้ตอบได้เลยนะครับใช้เบอร์โทรนะครับเบอร์โทร เบอร์โทรต่อตรงไปได้เลยนะครับต่อตรงเลยผมยินดีนะครับถ้าไม่ได้ตอบนะครับก็จะตอบข้างหลังนะครับ ถ้าถ้ามีด่วนด่วนโทรต่อเนื่องเลยครับต่อโทรต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าเรามีงานด่วนอะไรอย่างนี้เนาะ ให้ความสมให้ความให้ความสำคัญทุกคนทุกท่านนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับไม่ต้องน้อยใจอะไรนะครับทุกคนทุกท่านเลยนะ สู้ๆครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูจะไปคฤหาสน์ด้วย ขอบคุณค่ะ
ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับ
ครับเพื่อนๆครับ
จ้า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 โอเคนะเดินทางปลอดภัยครับ
ผม อาเหลงนะครับอืมดานสุวรรณกุลนะครับ
โอเคผมเป็นคนส่งให้นะครับวันนี้สองห้องนะครับ
หรือ เฉลิมพลครุยทองครับผมครับ
สองท่าน นะครับ
อ่าก็
ออกจากที่นอนนะครับออกจากห้องเรียนนะครับ
ผมบอกเพื่อนๆตามตรงเลยนะครับแค่
แต่เราเจอกันนะครับ
นะครับผมเปลี่ยนมาใช้อินเทอร์เน็ต นะครับของ Top Up to Live
โค้ชเฉลิมสวัสดีครับพี่โค้ชเฉลิมยังไม่ออก ทักทายกันได้พี่เฉลิมออกยัง
ครับยังครับขอบคุณมากครับ อ่า โค้ชท่านอาจารย์ด็อกเตอร์วิเชียร ครับผมก็ได้รับฉายาด็อกเตอร์ก็ครับก็ประทับใจนะครับชื่อนี้ <laughs> นะครับเดี๋ยวชาติหน้าค่อยเอานะครับด็อกเตอร์ <laughs> ชาตินี้เอาเป็นอ่าโค้ชเหลิมไปก่อนนะครับ เพราะว่านะครับ
ก็เลย
ครับผมแต่อันนะครับเราก็ต้องภูมิใจนะครับที่เราทำธุรกิจของ Top Up Tourist นะครับอ่า ถ้าหากว่าด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์หลายๆด็อกเตอร์นะครับในประเทศไทยและก็บนโลกใบนี้นะครับต่อไปนะครับด็อกเตอร์ก็ต้องมาทำนะครับ Top Up Tourist และถามว่ามาศึกษาเรียนรู้จากใครจากใครก็ได้นะครับที่ทำ Top Up Tourist นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราศึกษาเรียนรู้นะครับในเรื่องธุรกิจนะครับที่ง่ายๆวันนี้ผมก็อยู่ในสวนนะครับและวันนี้เนี่ยตอนนี้เดี๋ยวนี้นาทีนี้เลยนะครับผมก็บอกผู้คนบนโลกออนไลน์นะครับเพราะเราเป็นธุรกิจแห่งการให้เราไม่จำเป็นนะครับว่าจะต้องให้ญาติให้เพื่อนให้พี่ให้น้องให้ใครก็ได้ นะครับได้ใช้โทรศัพท์มือถือที่ราคาถูกนะครับได้ใช้เน็ตไงนะครับแล้วก็เป็นการช่วยเหลือผู้คนนะครับบนโลกโซเชียลตอนนี้นะครับที่ผมกำลังพูดในห้องเรียนรู้ผมก็ไลฟ์สดนะครับและผมก็เอาคอนเทนต์ห้อง Open Chat แล้วก็มี มีคอนเทนต์เพิ่มเพื่อนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมว่าพวกเราทุกคนโชคดีนะครับและเมื่อตะกี้ผมก็ไม่ได้อยู่ในห้องนะครับ ผมเองนะครับก็ไปอยู่ข้างนอกเพราะผมรู้เวลาแต่ผมก็ให้ผู้คนบน Facebook นะครับได้ดูตลอดเพราะฉะนั้นถามว่า มันยากหรือง่ายผมว่าเป็นการแบ่งปันมากกว่านะครับโอกาสดีๆนะครับสิ่งดีๆ ตอนนี้ถ้าถ้าคนบนโลกนี้ไม่ใช้อ่า ไม่ใช้เน็ตนะของ Top Up Tourist ก็ต้องใช้เน็ตที่ราคาแพงกว่าที่มันมีอยู่ Top Up Tourist ของเรานะครับถ้าเขาถามผมว่าอ่าผมใช้เน็ตของเครือข่ายไหนผมบอกเลยนะครับว่าผมใช้ของเครือข่าย Top Up Tourist อ่าชื่อเครือข่ายอันนั้น อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เน็ตนี้ถ้าเราบอกว่าเป็นของ เอ ไอ เอส เป็นของ True เป็นของ ดี เทค เขาไปถามหามันไม่มีอ่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นนะครับถูกและดีมีที่ไหนมีที่นี้ที่เดียวนะครับส่วนท่านที่มองเห็นเหมือนเหมือนโค้ชวิเชียรนะครับเมื่อย้อนไปเมื่อไม่กี่เดือนท่านเองก็มีรายได้จากงานที่ท่านทำอยู่นะครับก็เดือนละเท่าที่ได้แหละแต่ตอนนี้ท่านก็กลายเป็นมนุษย์ที่มีรายได้เดือนละแสนจากการเปิดโอกาสให้ผู้คนบนโลกออนไลน์ญาติพี่น้องนะครับผมถามสิสิ่งไหนที่ทำแล้วได้ประโยชน์กับเราแต่ไม่ได้ประโยชน์กับคนอื่นเราจะไปชวนลูกเรามาไหมเราไปจะไปชวนญาติเรามาไหมโค้ชวิเชียรเป็นตัวอย่างที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นธุรกิจ Top Up Tourist เป็นธุรกิจที่สุดยอดที่สุดวันนี้ผมก็นะครับบอกตรงๆเลยนะครับว่าอยู่ใกล้กันมากนะครับนี่คุณธีรวัตรหรือโค้ชจัมโบ้ตอนนี้นะครับน้องเขยผมก็เป็นสายงานนะครับน้องเขยผมอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้ก็ สมัคร Top Up to Rich กับลูกชายของโค้ชจัมโบ้แต่ยังหลับอยู่เนี่ยระหว่างน้องเขยกับน้องสาวอ่ากับน้องสาวผมเนี่ยไม่แน่นะครับอืมถ้าถ้าน้องเขยผมอืมผมสำเร็จก่อนน้องสาวผมซึ่งเป็นภรรยาของเขาอาจจะมาทำกับผมก็ได้แต่นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นทำกับใครก็ได้ขอให้ทำนะครับมันเป็นโอกาสของทุกคนนะครับขอแสดงความยินดีกับทุกคนนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นอย่าดูว่าเราอ่าชวนคนมาได้กี่คนตรงนั้นมันไม่ใช่นะครับดูที่ว่าเราเข้าใจเนื้อแท้ของ Top Up to Rich แล้วหรือยังนะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่เราจะประสบความสำเร็จมีบุคคลให้ก๊อปปี้เยอะแยะนะครับสำหรับท่านที่สมัครเข้ามาและชวนใครไม่ได้มันขัดข้องทางเทคนิคอะไรอย่างไรนะครับห้องนี้นะครับเป็นห้องที่จะบอกท่านได้ นะครับ
ก็ได้เขาได้ยินกันด้วย
อ่า <laughs> ครับโค้ชน้องมาเรียม โค้ชน้องมาเรียมเปิดไมค์นะครับ <laughs> โอเคผมนึกแล้วว่าสงสัยบังเอิญไปโดนนะครับก็เราทำงานบนบนบนมือถือนะครับมันก็เป็นเรื่องปกติเป็นงานที่ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ผมขอบอกผู้คนบนโลกโซเชียลและก็นะครับขอขอบคุณโค้ชวิเชียรนะครับผมคืนไมค์นะครับอ้าวโค้ชวิเชียรออกแล้วโอเคนะครับผมโค้ชเหลิมจากนครศรีธรรมราชนะครับใน Facebook ก็อาเหลงนะครับอ่าในวันนี้นะครับก็วันนี้ผมได้มีโอกาสนะครับเปิดไมค์ขอขอบคุณมากตรงนี้เราเรียกว่าไมค์ทองคำเลยนะครับครับผมขอคืนไมค์ให้โค้ชน้องมาเรียมคนเก่งนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ด็อกเตอร์ครับพี่ด็อกเตอร์ครับ นะครับปกติเขาก็ปิดประชุมกันแล้วครับแต่ว่าผมกำลังส่งท่านออกจากห้องนะครับ
ครับเพื่อนๆครับอ่าเพื่อนๆบนโลกออนไลน์นะครับวันนี้
ส่งจากห้องนะครับ ออก เมื่อเช้าผมลบนะครับผมลบทีมงานใครบ้างนะครับหรือว่า
ผม อาเหลงนะครับก็อ่าขอเชิญชวนเพื่อนๆนะครับถ้าอยากใช้โทรศัพท์มือถือ
ไม่เจอ รายนอมินีของท่านนะครับขออภัยนะครับขออภัย
ในราคาถูกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าบาทต่อเดือนนะครับ
ต่อกันไปด้วยนะครับ ฝากบอกพี่โค้ชเฉลิมฝากบอกพี่ปานะครับผู้นำทุกคนทุกท่านนะครับที่อยู่ในห้องนะครับ
โทร โทรเบอร์ ฟรีทุกเครือข่าย นะครับไม่อั้นเน็ตไม่ลด speed นะครับรีบ
เมื่อเช้าผมลบไปนะครับ ไม่มีเจตนาอย่างอื่นนะครับ
รีบมาเลยนะครับอ่ากับ Top Up to Rich
ไม่มีเจตนา อย่างอื่นนะครับอยากให้ทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาเรียนรู้นะครับ
ถ้าท่านมีเพื่อนๆญาติๆที่ทำ Top Up to Rich อยู่
เข้ามาเรียนรู้กันแล้วก็บางคนเขาเข้าไม่ได้นะครับเขาอยากเรียนรู้ก็เข้าไม่ได้
นะครับใกล้ๆบ้านท่านท่านก็ไปสมัครกับเขาไม่จำเป็นต้องมาสมัครกับอาเหลงก็ได้
ครับผมก็ลบไปก่อนนะครับเข้ามาใหม่นะครับห้องเรานะ
เพราะเป็นธุรกิจแห่งการแบ่งปันแห่งการช่วยเหลือ
นะครับ ต้องเชิญนะครับต้องแนะนำนะครับแนะนำกันเนาะ
นะครับช่วยให้ประหยัดเงิน และก็ทำให้มีรายได้ด้วย
มีอะไรก็แนะนำกันนะครับเพราะว่าเรามีพ่อคนเดียวกัน
สำหรับวันนี้ผมอาเหลง นะครับ ก็ต้องขอตัวนะครับจากเพื่อนๆบน Facebook นะครับขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ
ใช้นามสกุลเดียวกันเนาะ นะครับ ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยนะครับไม่สามารถดูแลได้
มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิตนะครับโชคดีครับทุกท่านสวัสดีครับ
ท่านเนาะ นะครับ ก็ยังไม่ออกกันนะครับก็